ขอเจริญพรท่านสาธุชน ทั้งหลาย อัตภาพสามเณรนันทวัฒน์เทียมโต เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก อายุ สิบสอง ปี ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร วันนี้ก็อัตภาพชายเดียวนะโยม พระอาจารย์พักผ่อนนะโยม วันนี้เป็นการเรียนรู้เกร็ดยาเกี่ยวกับว่านตีนตะขาบ สรรพคุณของว่านตีนตะขาบ โยมเตรียมสมุดเตรียมปากกาจดได้เลยนะโยม สรรพคุณของว่านตีนตะขาบหนึ่ง ทั้งต้นมีรสหวานสุขุม มีสรรพคุณเป็นยาแก้ร้อนใน ดับพิษต่างๆ พิษเลือด พิษร้อน พิษฝี มีพิษในปอด สอง ใบสด นำมาตำให้ละเอียด ผสมกับเหล้าขาวพอประมาณนะโยมเหล้าขาว แล้วคั้นเอาแต่น้ำหยดหูเพื่อรักษาหูเป็นน้ำหนวก สาม ช่วยแก้อาการเนื่องจากปอด แก้อาการเจ็บคอเจ็บอก สี่ ทั้งต้นใช้ภายนอกเป็นยาแก้โรคผิวหนัง ผื่นคัน น้ำเหลืองเสีย งูสวัด และฝีมะตอย ห้า ใบนำมาตำให้ละเอียด มาทาแก้มะเร็งสัตว์กัดต่อย หก ทั้งต้นใช้ภายนอกเป็นยาระงับอาการปวด เช่น เช่นตะขาบกัด ใช้ยาง ใช้ยางและใบของว่านตีนตะขาบนำมาตำและโปะได้นะโยม
ช้าหน่อยครับ เพราะว่าท่านผู้คนทางบ้านจดไม่ทันครับ
อ่า เดี๋ยวอาตมาทวนให้อีกรอบนะโยม สรรพคุณของว่านตีนตะขาบ หนึ่ง ทั้งต้นมีรสหวานสุขุม มีสรรพคุณเป็นยาแก้ร้อนใน ดับพิษต่างๆ พิษเลือด พิษร้อน พิษฝี พิษฝีในปอด สอง ใบสดนำมาตำให้ละเอียด
โชว์หน่อยครับ
นิยมคือต้นว่านตีนตะขาบ
มีลักษณะเป็นยังไงล่ะครับ
มีลักษณะเหมือนตีนตะขาบนะโยม
ทีที
ตีนโยม ตีนตะขาบ
อืม
คล้ายๆตีนตะขาบ นำมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาวพอประมาณ แล้วคั้นเอาน้ำใช้หยอดหู แก้อาการ น้ำแก้อาการเพื่อรักษาหูเป็นน้ำหนวก สาม ช่วยแก้อาการเนื่องจากปอด แก้อาการเจ็บคอเจ็บอก สี่ ทั้งต้นใช้ภายนอก เป็นยาแก้โรคผิวหนัง ผิวหนัง ผื่นคันและน้ำเหลืองเสีย งูสวัด ฝีมะตอย ห้า ใบนำมาทุบใช้ทาแผลจากแมลงสัตว์กัดต่อย หก ทั้งต้นใช้ภายนอกเป็นยาระงับอาการปวดเช่นตะขาบกัด เจ็ด ต้นและใบสดนำมาตำผสมกับเหล้า นำมาพอกหรือเอาแต่น้ำมาใช้ทารักษาอาการฟกช้ำ บวม เคล็ดขัดยอกได้ดี แปด ต้นและใบสด นำมาตำผสมกับเหล้าพอกหรือคั้นเอาแต่น้ำเป็นยาทาถอนพิษของตะขาบและแมงป่องเป็นต้น สรรพคุณของว่านตีนตะขาบ หนึ่ง ตามชนบทจะใช้ต้นและใบสดนำมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้า พอประมาณใช้หยดหู เพื่อรักษาหูเป็นน้ำหนวกซึ่งพบว่าได้ผลดีมากใช้เพียง สามครั้งจะแห้งหาย สอง ต้นและใบสดนำมาตำผสม กับเหล้าเอาแต่น้ำมาใช้ทารักษาอาการฟกช้ำเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยเป็นต้น สาม ส่วนส่วนกากที่เหลือ จากการนำไปใช้แก้ฟกช้ำบวมสามารถ นำมาพอกถอนพิษตะขาบและพิษแมงป่องได้ ส่วนอีกข้อมูลหนึ่งระบุว่า ให้ใช้น้ำยางของต้นมาทาบริเวณบาดแผลที่ถูกกัด เมื่อรู้สึกว่ายางเริ่มแห้งก็ให้ทาซ้ำไปเรื่อยๆประมาณสามสิบนาที ก็จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด
ไม่ได้หรอยังอ่ะ
และอาการบวมได้
อ้าว
ส่วนอีกวิธีหนึ่งให้ใช้ต้นและใบสดประมาณหนึ่งขีด นำมา ตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาวหนึ่งร้อยซีซี แล้วนำส่วนผสมที่ได้มาพอกบริเวณบาดแผลทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาที ต่อไปก็พบกับน้องนายนายโยมทวนอีกหนึ่งรอบ
อืม เอานายสวัสดีก่อนช้าช้า ดังๆ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคน ผมเด็กชายปรเมศ นายุติ อายุเก้าปี เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก
คนนี้ มานำเสนอสมุนไพร
คืนนี้มานำเสนอสมุนไพร
เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน
เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน
ไทยตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ไทย
ไทยตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
กับ
ครับ
สมุนไพรมีชื่อว่า
สมุนไพรมีชื่อว่า
ชื่ออะไร
ว่านตีน
ว่านหางตะขาบ
ว่านตีน
เฮ้ยตีน
ว่านตีนตะขาบ
อ่าว่าไปก่อนสรรพคุณ
สรรพคุณของตะขาบหิน
ฮะ
สรรพคุณของว่านตีนตะขาบ หนึ่ง ทั้งต้นมีรสหวานสุขุม มีสรรพคุณเป็นยาแก้ร้อนใน ดับพิษต่างๆ พิษเลือด พิษร้อน พิษฝี
ดังๆช้าๆเอาใหม่ เอาอ่านนะอ่านนะช้าๆดังๆช้าๆเอา
หนึ่ง ทั้งต้นมีรสหวาน
สุขุม
สุขุม มีสรรพคุณ เป็นยาแก้ร้อนใน ดับพิษร้อน ต่างๆ พิษเลือด พิษร้อน พิษฝี พิษฝีในปอด สอง ใบสดนำมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาว แล้วคั้นเอาน้ำใช้หยอดหูเพื่อ เป็น น้ำหนวก สาม ช่วยแก้อาการ เนื่องจากปอด แก้อาการเจ็บคอ เจ็บ เจ็บอก สี่ ทั้งต้นใช้ภายนอกเป็นยาแก้โรคผิว หนังเจ็บ ผื่นคัน น้ำเหลืองเสีย งูสวัดฝีมะตอย ห้า ใบนำมาทุบให้ใช้ทาแผลจากแมลงสัตว์กัดต่อย หก ทั้งต้นใช้ภายนอกเป็นยาระงับอาการ ปวด เจ็ด ต้นและใบสดนำมาตำผสมกับเหล้า นำมาพอกหรือเอาแต่น้ำใช้ทารักษาอาการฟกช้ำบวม เคล็ดขัดยอกได้ดี แปด ต้นและใบสดนำมาตำผสมกับเหล้า พอกหรือคั้นเอาน้ำใช้เป็นยาถอนพิษ ตะขาบ และแมลงปอง
แมลงป่อง
แมลงปอง
รู้จักไหมครับแมลงป่อง
รู้จักไหมครับแมลงปอง
เนี่ยน้องรู้จักป่ะ ตัว สีอะไรอ่ะ
สีดำ
เป็นดำ อ่าหมดยังหมดแล้วไหม คนนี้ก็ได้ความสาระดีๆอันนี้มีอันนี้อ่านอย่างนี้ อ่าสรรพคุณว่านตีนตะขาบทางเนี่ยสรรพคุณของว่านตีนตะขาบ
สรรพคุณของว่านตีนตะขาบหนึ่ง ตามชนบท
หรือบ้านนอก
หรือบ้านนอก
หรือนอกบ้าน
หรือนอกบ้านจะใช้ต้นและใบสดนำมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาวใช้หยอดหูเพื่อรักษาหูเป็นน้ำหนวกซึ่งพบได้
พบว่าได้ได้ผลดีมาก
ผล ซึ่งพบว่าได้ผลดีได้ผลดีมาก
หยดครั้งละหนึ่งสองสามหยด
หยดครั้งละหนึ่งสองสามหยดครั้ง จะแห้งหาย สอง ต้นและใบสดนำมาตำผสมกับเหล้าเอาแต่น้ำมาใช้ทารักษาอาการฟกช้ำบวมเคล็ดขัด ยอกได้ดี สาม ส่วนมากที่จะ เหลือจากการนำไปใช้แก้ฟกช้ำบวม สามารถนำมาถอนพิษตะขาบและพิษแมลงป่องได้ ส่วนอีกข้อมูลหนึ่งระบุว่า ให้ใช้น้ำยาง
เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมโยม
ของต้นมาทาบริเวณบาดแผลที่ถูกกัด เมื่อรู้สึก ว่ายางเริ่มแห้งก็ให้ทาซ้ำๆไปเรื่อยๆ ประมาณ สามสิบ นาที ก็จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดและอาการบวมได้ ส่วนอีกวิธี ให้ใช้ต้นและใบสดประมาณหนึ่งขีด นำมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาว หนึ่งร้อย ซีซี แล้วนำผสมที่ได้มาพอพอกบริเวณบาดแผล ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที
ก็พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
ที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน
ที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน
ก็ได้ ฟังสาระดีๆ
ก็ได้ฟังสาระดีๆ
ขออภัยที่ผิดบ้างถูกบ้าง
ขออภัยที่ผิดบ้างถูกบ้าง
แต่ก็ต้องเรียนรู้กันไปจนกว่าชำนาญ
ก็แต่ก็เรียนรู้กันไป
จนกว่าจะมีความชำนาญ
จนกว่าจะมีความชำนาญ
ถ้าเราไม่ศึกษาได้ต่อตอนนี้
ถ้าเราไม่ศึกษาและต่อตอนนี้
ต่อไปในหน้าทำถูกไหม
ไม่ถูก
ทำไม่ถูกเพราะนั้นเราตอนนี้หนูนี่น้องนายชื่อว่านี่ตอนนี้ชื่ออะไรนี่
ต้นหางตีน
เฮ้ยต้นตีนตับต้นนั้น
ว่านตีนตะขาบ
เอ่อถ้างูกัดทำยังไง
ใช้ว่านตีนตะขาบ
ผสมกับอะไร
เหล้าขาว
ทำแล้วไปทำไมกินเนื้อพอก
เอาพอก
พอกที่พอกที่ตะขาบหรือพอกที่รอยกัด
รอยกัด
กัดนะถ้าคนกัดนี่พอกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้โอเคนี่คือ สิ่งละอันพันละน้อยที่เราได้เสนอแนะ
สิ่งพลันอันน้อยที่เราได้เสนอแนะ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์
หวังว่าจะเป็นประโยชน์
แก่พี่ป้าน้าอาทุกท่าน
แก่พี่พี่ป้าน้าอาทุกท่าน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเค ก็ <coughs> ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ หรือเกิดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ในค่ำคืนนี้ ก็ต้องขอบคุณเจริญพรและก็สวัสดีท่าน วัดนานอกถ่ายรูปน่าจะชัดกว่าครับขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณทุกคำเสนอแนะและก็ขอขอบคุณสาระดีๆที่ทางบ้านได้แนะนำแล้วก็การถ่ายทอดองค์ความรู้ก็ต้องเริ่มจากเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เกิดมีความชำนิชำนาญให้เกิดการเข้าใจกระบวนการใช้ยาก่อน อาจจะ มีการอ่านผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยญาติโยมถ้าเราไม่ฝึกตั้งแต่วันนี้โยมต่อไปภายภาคหน้าเราจะไม่มีหมอดี มียาดีแต่ไม่มีหมอดีก็เปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้น เด็กเยาวชนวันนี้จะเป็นหมอดีในวันข้างหน้า สั่งสมเก็บประสบการณ์วันละเล็กวันละน้อยถ่ายทอดให้เขาไปได้รับรู้ แล้ววันหนึ่งเขาจะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพเช่นเช่นเดียวกันกับเราท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่อยู่ทางบ้าน ที่ได้รับสาระดีๆเกี่ยวกับการถ่ายทอดองค์ความรู้การใช้ยาสมุนไพรหมอพื้นบ้าน ของทางวัดคีรีวงศ์ เพราะว่าเป็นภาระหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะต้องดูแลสุขภาพและเป็นเจ้าของ เพราะว่าเราทุกคนมีหน้าที่และ ที่จะต้องรู้ต้องทราบวิธีการใช้เพราะโยมทุกคนทุกท่านเป็นเจ้าของ อาตมาก็เป็นส่วนหนึ่งโยมก็เป็นส่วนหนึ่งคนที่เป็นคนไทยทั้งหมดเป็นเจ้าของทั่วประเทศรู้จักใช้ หากว่าต้องการรูปที่ชัดเจนนะจ๊ะญาติโยมเราก็จะ เอารูปนะโยมก็ไปค้นหาได้เนี่ยอาตมาจะรูปลงที่ชัดเจนแล้วก็สรรพคุณของมันด้วย ก็จะขอสรุปนะจ๊ะ ขอสรุป รูป ขอสรุปสรรพคุณที่ลูกเณรแล้วก็ เด็กวัดของเราที่มาออก วิธีการใช้ก็คือพูดง่ายๆประโยชน์ของมันก็คือว่าตีตะขาบเนี่ยจะเป็นรสหวานสุขุมแล้วก็เป็นยาแก้ร้อนถอนพิษไข้ ที่เกิดจากพิษเลือดพิษร้อนพิษฝีและก็พิษฝีในปอดได้ ถ้าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแมลงสัตว์กัดต่อยก็ใช้ตำกับเหล้าขาวพอประมาณ แล้วก็นำไปพอกที่บริเวณงูเงี้ยวเขี้ยวขอกัดก็จะเห็นผลได้ดี ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการตำเอาเล็กน้อยปริมาณเล็กน้อยผสมกับเหล้าขาวเล็กน้อย ใช้หยดรักษาหูน้ำหนวกก็จะดีมากไม่มากนะจ๊ะไม่ควรใช้ปริมาณ เยอะ ก่อนจะใช้ควรได้รับการแนะนำจากหมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยและบุคคลที่มีความรู้ใกล้บ้านของท่านทุกๆคน นะเพื่อจะให้ก่อให้เกิดประโยชน์ ในการใช้ยาสมุนไพรอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้น หวังว่าการใช้ยาสมุนไพรในค่ำคืนนี้ จะเป็นประโยชน์ในการ ใช้ยาสมุนไพร ให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อจะเป็นประโยชน์ ในการใช้ยาอย่างยิ่งเพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อไปอาตมาก็จะสรุป เกี่ยวกับ การรักษาโรคและเกี่ยวกับการถ่ายทอดองค์ความรู้ก็บอกไปแล้วว่า สามารถรักษาพิษฝีได้ คนที่มีปัญหาเรื่องฝีก็ตามให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาวนำไปพอกไว้ที่ฝี ที่เราเป็น รักษาโรคเริมงูสวัดเอาปริมาณพอดีกับปริมาณแผลที่เราเป็นถ้าแผลเป็นน้อยก็ใช้น้อยผสมกับเหล้าขาวพอประมาณ นะซึ่งใช้ดุลยพินิจในการรักษาคือถ้าแผลเยอะเราก็ใช้เยอะ ผสมกันถ้าแผลน้อยเราก็ใช้น้อยในกรณีที่เป็นเริมงูสวัดสายฟ้าฟาดขยุ้มตีนหมา ในกรณีที่ช่วยอาการเนื่องจากปอดมีปัญหา นะจ๊ะเขาก็ ต้องได้ทำการรักษาอย่างถูกต้องก่อนนะจ๊ะโยมนะจ๊ะช่วยรับรักษาให้ถูกต้อง โดยสรุปแล้วในค่ำคืนนี้สรรพคุณของว่านตีนตะขาบตีนตะขาบผมก็เรียกตีนตะขาบหินมีสองชนิดเขียวกับขาวนะจ๊ะ ซึ่งก็จะมีใบสีขาวปนสีเขียวเล็กน้อยมีสองประเภท ไปศึกษาดูได้ไหมครับได้ยินดียินดีวัดนานอกยินดีครับอาจารย์วิธีสอนดีๆมากเจ้าค่ะน่าอนุรักษ์ ขอบคุณเจริญพรญาติโยมที่ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันสืบสานภูมิปัญญานะจ๊ะ วัดนานอกอยู่ที่ไหนล่ะบอกหน่อยนะครับ ไปศึกษามาดูได้มาศึกษามาดูได้นะจ๊ะมียาสมุนไพรที่อยู่ในวัดเยอะแยะหมดเปิดอบรม การใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่รับผิดชอบค่ากินอยู่เอาเองนะจ๊ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกพฤษภาธันวาคมนี้นะจ๊ะ ก็ยินดีให้ ยินดีเปิดให้กับชาวบ้านและบุคคลทั่วไปที่จะมาเรียนรู้ในการใช้ยาสมุนไพรอย่างถูกต้องการใช้ยาอย่างสมุนไพรโบราณหมอภูมิบ้านหมอภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านที่ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ในค่ำคืนนี้เราก็ได้รับชมรับฟังว่านตีนตะขาบหรือตะขาบหินไปเรียบร้อยแล้วจากเด็กวัดและลูกเณรเราจะฝึกเยาวชนรุ่นใหม่ให้รู้จักการใช้ยา แล้วเมื่อมีโอกาสเราจะพาเข้าไปหาในป่า แล้วก็ไปเรียนรู้อย่างถูกต้องนะจ๊ะมีโครงการก็ประชาสัมพันธ์ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี้จะเปิดอบรม เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนหัตถการพอกและหัตถการเผายาให้แก่ชาวบ้านและประชาชนทั่วไป ก็ได้รับ การรับสมัครตอบรับมาแล้วก็ ส่งรายละเอียดมาตามไลฟ์สดนี้หรือตามเพจวัดให้เรียบร้อยเพื่อเป็นประโยชน์ในการ อบรมนะจ๊ะไม่เสียค่าใช้จ่ายยกเว้นค่ากินอยู่ต้องรับผิดชอบเอาเอง นะจ๊ะเพราะองค์ความรู้มันมากกว่าทรัพย์สินเงินทองเมื่อได้ไปแล้วจะช่วยชีวิตจะเป็นการสืบสานภูมิปัญญาจะเป็นการรักษามรดก อันล้ำค่าของประเทศชาติของคนไทยเราทุกคนย้ำว่าเป็นของคนไทยเราทุกคนที่จะต้องช่วยกัน อนุรักษ์สืบสานต่อยอดต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำไปสู่ลูกสู่หลานอย่าให้สูญหายหวังว่าการออกมาการออกมาการถ่ายออกมาถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาในการใช้ยาสมุนไพรนี้หากมีข้อสงสัยก็สามารถฝากข้อความหากมีข้อสงสัยในการใช้ยาสมุนไพรก็ฝากข้อความหรือโทรมาที่ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สาม หก แปด เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สาม หก แปด เก้า เก้า วัดนานอกอยู่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับยินดีครับยินดีต้อนรับครับ เออเป็นต้อนรับ ทั้งที่เป็นชาวบ้านและก็ประชาชนและก็เป็นพระสงฆ์เจ้า นะก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวันนี้ก็เป็นการสวดวาสนาจินดามณีอีกวันอังคารหนึ่ง ก็จะวันนี้วันอังคารที่สาม เราจะเหลืออีกสี่อังคาร เจ็ดอังคารเจ็ดเสาร์เมื่อครบก็จะเป็นตรงกับวันวันเสาร์วันที่สองมกราคมจะจัดพิธีใหญ่ ซึ่งตอนนี้ดอกบัวเฟด และอุปกรณ์ต่างๆลบ ที่จะเข้าองค์ประกอบก็เตรียมพร้อมทั้งหมดแล้ว นะ ขอบคุณเพราะนั้นก็ในวันนี้เป็นวัน ที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็ออกกันไปแล้วเก้าเก้าสี่ก็ขอแสดงความยินดีที่ถูกลอตเตอรี่กันแล้วก็แปดสี่เลขท้ายสองตัว ใครที่ถูกก็ถือว่าเป็นบุญภาวาสนานะสำหรับการลอตเตอรี่แต่ไม่แนะนำให้งมงายไม่แนะนำให้เสียทรัพย์ในการ ไปซื้อหวยรวยเบอร์นะจ๊ะสู้การทำมาหากินที่สม ที่เป็นสมาชีพที่ที่สุดนะจ๊ะญาติโยมก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงทายของญาติโยมบางคนก็โชคดีซื้อลอตเตอรี่ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอ ให้ อำนวยไวยชัยกันต่อไปนะจ๊ะญาติโยม เอาและท้ายที่สุดนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยกันดูแล อนุรักษ์ทรัพย์สมบัติของชาติคือภูมิปัญญาสมุนไพรไทยที่อยู่คู่ครัวเรือนกันทุกๆคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรงอย่าได้เจ็บอย่าได้จน มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตประจำวันและช่วยกันสืบสานภูมิปัญญาของชาติอันเป็นมรดก เป็นหน้าที่ของคนไทยเราทุกคน ไม่ใช่ว่าจะเป็นของพระสงฆ์เจ้าคือทุกคนที่อยู่ภายใต้ อาศัยโพธิสมภารก็คืออยู่ในพื้นแผ่นดินไทยไม่ว่าจะเป็นหมอพื้นบ้านหมอแพทย์แผนไทยหรือบุคคลทั่วไป หรือจะเป็นสาธารณสุขหรือก็ตามเราควรรักษาภูมิปัญญาของชาติ ไม่ควร ให้ฝรั่งมังค่ามันเอาไปใช้เพราะมันเป็นสมบัติของคนไทยเรา ซึ่งเราต้องช่วยกันรักษาและดูแลอย่างให้สูญหายขอเจริญพรทุกคนทุกท่าน ในค่ำคืนนี้เจริญพร